สวัสดีครับ ผมแมน Mirage ครับ ครับและที่นี่ครับ Mirage Audio เรามีประสบการณ์ด้านเครื่องเสียงรถยนต์กว่า สามสิบ ปีครับ แน่นอนครับที่นี่เราเคยคว้าแชมป์เครื่องเสียงรถยนต์อันดับหนึ่งของโลกที่สหรัฐอเมริกาครับ วันนี้ครับเรามีอะไรเจ๋งๆที่มา Mirage Audio เชิญคุณตั้มได้เลยครับ
และอย่างอยู่ในมือผมนะครับคือลำโพงแบรนด์ดังจากอเมริกานะครับนอกเหนือจากนั้นยังมีฝรั่งเศส เยอรมัน และแบรนด์ลำโพงชั้นนำทั่วทุกมุมโลกที่ Mirage Audio นะครับในส่วนของระบบจอมีให้เลือกอย่างมากมายนะครับรวมถึงจอที่เป็นระบบ Android รองทุบการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน หลากหลายเลยไม่ว่าเป็น YouTube Google Maps Netflix เข้าสู่โลกออนไลน์ได้อย่างไร้ขีดจำกัด นอกเหนือจากนั้นนะครับ Mirage Audio ยังมีระบบ เอ็ม ไอ บี เอส หรือว่า Digital Sound Processor นะครับเป็นการปรับจูนเสียงผ่านระบบ ดี เอส พี และเป็นการบลูทูธแบบ High Res Audio เพื่อคุณภาพเสียงในการฟังของคุณเพื่อดีที่สุดครับผม และยังมีบริการติดตั้งฟิล์มกรองแสงรถยนต์ และก็แดมเก็บเสียงภายในรถอีกด้วยครับ และในส่วนของกล้องบันทึกติดรถยนต์นะครับ Mirage Audio ไว้วางใจผลิตภัณฑ์ IROAD ตัวกล้องแบรนด์เกาหลี รับประกันสูงสุด สาม ปีเต็มนะครับ ติดตั้งได้กับรถทุกรุ่น นอกเหนือจากนั้น ตัวกล้องยังมีระบบบันทึกขณะจอด แล้วก็รองรับไฟล์คุณภาพสูงถึง โฟร์ เค เลยนะครับ Mirage Audio ไว้วางใจ IROAD ครับ
แล้ววันนี้ครับเรามีทีมช่างที่มีประสบการณ์กว่า สามสิบ ปีครับ ทุกๆ ความตั้งใจทุกๆ ความมั่นใจใน Mirage Audio ครับ วันนี้เรามีpassion ทางด้านเครื่องเสียงรถยนต์อย่างแท้จริงครับ ทุกท่านครับสามารถติดต่อเราผ่าน Mirage Audio ทั้ง สาม สาขาครับ ไม่ว่าจะเป็นศรีนครินทร์สอง สาขา ราชพฤกษ์อีกสาขาหนึ่งครับ ท่านสามารถติดต่อเราผ่าน facebook dot com slash mirage audio dot thailand ครับ ติดต่อผ่าน Line แอดนะครับ at sign Mirage Audio ครับ และท่านยังสามารถค้นหาเราผ่าน YouTube Channel ครับ Mirage Audio และพิมพ์รุ่นรถของท่านครับ วันนี้ครับสินค้าคุณภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องเสียงรถยนต์ครับหรือกล้องบันทึก IROAD ครับ ทุกท่านสามารถมาหาเราได้เลยครับ สวัสดีครับ